ท่านผู้ชมฮะการแข่งเรือยาวที่นนทบุรีเพิ่งจบไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันเพราะเห็นว่าจัดงานเนี่ยสามวันโอ้โหคนไปเพียบเลยนะฮะคือสามวันที่ว่านี้เนี่ยเขามีปิดถนนคนเดินตรงท่าน้ำนนท์อุ้ยเดินกันสนุกสนานร้านอาหงอาหารนี่คึกคักมากๆเลยนะฮะวันนี้พูดคุยกับคุณสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีครับสวัสดีครับป๋า
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
เอเป้ครับคุณโอครับสวัสดีครับ
ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการแข่งขันเรือยาวที่เพิ่งจบไปเห็นว่าผ่านไปได้ด้วยดีรวมถึงช่วยในเรื่องของการส่งเสริมโปรโมทการท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าการแข่งขันเรือยาวปีนี้นะครับชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เอ่อแล้วก็มีงานประกวด
อืม
ภาคเรือของเยาวชนก็ได้รับถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพ
ครับ ครับ
นะครับซึ่งในส่วนนี้ปีนี้ก็การแข่งขันเรือยาวเนี่ยได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นจำนวนมาก
อืม
คนเข้าหลั่งไหลเข้ามาชมจำนวนมากเรามีการปิดถนนคนเดิน
ครับ
เพื่อส่งเสริมนะครับเรื่องด้านการท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่แปด เก้า สิบนะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับจะเห็นได้ว่าพี่น้องประชาชนนั้นหลั่งไหลเข้ามาความยาวของถนนจะประมาณสัก สี่ห้าร้อย เมตรเต็มไปหมดร้านค้านะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
อาหารสะอาดรสชาติอร่อยนะครับนักท่องเที่ยวก็มาเป็นจำนวนมากในส่วนนี้
อืม
ก็จะเห็นได้ว่าการแข่งเรือเรือยาวประเพณีครั้งนี้นะครับคนเนี่ยชื่นชม
อืมอืม
แล้วการจัดเรือของเราเนี่ยเราจะให้ความเป็นธรรมกับชาวเรือ
เออเออ
อย่างเสมอภาค
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งกติกาต่างๆการไม่โดดเรือนะครับการปล่อยเรือตามเวลาไม่เกินสี่นาทีอะไรเงี้ยนะครับทุกคนต้องเข้าทุ่นชาวเรือทุกคนให้ความพร้อมเพรียง
อืม ครับ
ร่วมมือร่วมใจการแข่งขันเรือยาวก็ลุล่วงไปด้วยดีนะครับสำหรับเรือยาวใหญ่นะครับที่ได้แชมป์ถ้วยพระราชทานในปีนี้ก็ได้แก่เพชรพัชระนะครับไทยน้ำทิพย์
ค่ะ
นะครับได้รับรางวัลสามแสนบาทพร้อมถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วเรือเล็กนะครับสามสิบฝีพายนะครับได้แก่เรือแม่โขงเอกนาวาได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ
อืม ครับ
พร้อมกับรางวัลอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทในส่วนนี้นะครับ
โอ้นี่เป็นพิธีที่อัญเชิญถ้วยพระราชทานใช่ไหมครับ
ครับนอกนั้นการพากเรือก็มีถ้วยพระราชทานเช่นเดียวกันในส่วนนี้นะครับ
เออครับ
ค่ะ
ในการพากเรือเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเด็กและเยาวชนของเรานั้นนะครับซึ่งในสังกัดเทศบาลนครนนท์
ครับ
พากทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษให้พี่น้องชาวต่างชาติได้ชมด้วยในส่วนนี้
โอ้โฮ ที่บอกแข่งกันใช่ไหมครับ
ครับผม
ดูบรรยากาศพากย์สนุกสนานมากนะคะ
อ่า ใช่คือถ้าเป็นนักพากย์รุ่นใหญ่นี่ก็พากย์แบบมืออาชีพอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
อ
เออใช่ครับ
อันนี้ไม่ได้แข่งเขาก็ก็แข่งเรือไปแต่นักพากย์ก็ก็พากย์ไป
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
สร้างสีสันไป
ใช่
แต่ที่จะมีการแข่งพากย์กันเนี่ย
ครับ
เทคนิคการพากย์อย่างเมามันใช้ศัพท์อะไรอันนี้เป็นเด็กๆ
ก็ ครับ เด็กๆเด็กๆนั้นที่รางวัลประเภทบุคคลก็ได้
ค่ะ
ชาวใต้นะครับ
อื
เด็กเด็กใต้ได้ที่หนึ่งนะครับ
เอาเอาหมายถึงว่าเด็กที่มาแข่งพากย์เรือเขามาจากทั่วประเทศเหมือนกันนะ
ทั่วประเทศครับ
อ๋อเหรอ
มาจากภาคใต้
นึกว่านึกว่าเป็นเด็กนนท์
ไม่ใช่แล้วเด็กที่ได้แชมป์ทีมได้แก่ภาคเหนือ
โอ้โหนี่นี่นี่เอาบรรยากาศมาให้ดู
ครับผม
คือคือน้องๆเขาเขาโตมากับการแข่งเรือป่ะ
โตมาการแข่งเรือแล้วเขาฝึกพากย์ด้วยมีการซ้อมกันมีการซ้อมนะครับการพากย์
โอ้โหนี่นี่ดูสิอันนี้ยังเป็นภาษาไทยนะ
ครับ
ดูสิดูสิคือคือคือถ้าไม่ได้โตมากับวิถีของการแข่งเรือหรือว่าชื่นชอบชอบดู
ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับใช่ครับใช่ครับเด็กต้องมีใจรักครับ
เออใจรักอืมโอ้โห สืบสาน
ครับ
สืบสานแล้วภาษาอังกฤษนะครับ
ภาษาอังกฤษก็มีภาคเขาเป็นเด็กเด็กนักเรียนในสังกัดเทศบาลนครนนทบุรี เพราะว่าเรามีการเรียนอังกฤษโปรแกรมตั้งแต่ ประถมปีหนึ่งตั้งแต่เด็กเรื่อยไปเลยนะครับ
ปหนึ่งก็มี
ถึงปหกของของของนนทบุรีนะครับ เพราะเราเราให้เด็กได้ เรียนภาษาอังกฤษโดยโดยชาวต่างชาติมาสอน
เป็น native มาสอนเลย
ครับผมครับ
ว้าว โอ้เราก็เลยเอาน้องๆกลุ่มเนี้ยที่เขาก็สนใจเรือเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
ภาคเป็นภาษาอังกฤษ
อ่าใช่ครับ
go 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 faster faster
ไม่ต้องกลัวฝรั่งจะดูไม่รู้เรื่องไง
ใช่
เรามีซับไตเติลภาษาอังกฤษให้เรียบร้อย
เออแล้วเราพูดถึงถ้าถ้าเรื่องการศึกษา English Program นี่นี่เราส่งเสริมถึงถึงม หก อะไรอย่างนี้เลย
ใช่ครับส่งถึงม หก ครับแล้วเราก็มีการ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเด็กของในสังกัดเทศบาลเนี่ยส่งไป ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ปีหนึ่งยี่สิบห้าคน แล้วที่ปีนังในปีละยี่สิบห้าคนเหมือนกัน
ทุกปี
ทุกปี
คือ
ฟรี
ไป เอ็ม โอ ยู กับทางนู้นไว้
ใช่ ทางญี่ปุ่น
คือหมายถึงโรงเรียน
ที่เมืองที่เมืองอิชิกาวะนะครับ ประเทศญี่ปุ่น
ไปแลกเปลี่ยนนี่คือไปนานไหมคะ
สามเดือนเลย
โอ้
ครับผม
ไปอยู่ในช่วงของการเรียนเลย
ใช่ครับในงบประมาณของทางเทศบาลนครนนทบุรี
แล้วแลกเปลี่ยนแล้วทางนู้นเขาต้องมาด้วยไหม หรือเราไปอย่างเดียว
เราไปอย่างเดียวนะครับบาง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 ปีมีเขามามาแลก
ก็มาศึกษามาเรียนรู้วิถีของคนไทยบ้าง
ผัดผัดกันนะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เราทำมาสิบเจ็ดปีแล้ว
แล้วผลตอบรับหลังจากที่เด็กเนี่ยนะคะได้ไปแลกเปลี่ยนแบบนี้เนี่ยกลับมาเนี่ยได้ได้อะไรจากจากการไปบ้าง
ได้ได้บ้างครับแล้วเด็กพวกนี้เขาจะรู้ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของทางประเทศญี่ปุ่นนะครับเด็กก็จะมีกิริยามารยาท ให้ให้ความเคารพให้ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มีการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเป็นลักษณะของคนญี่ปุ่นนะครับ
ต้องเป็นเด็กโตไปไหมฮะที่ที่เราจะส่งไป
ก็มีตั้งแต่มัธยมที่หนึ่งมหนึ่งมสองมสาม
แต่ก็จะมีเกณฑ์การคัดเลือก
ครับผมครับผมปีหนึ่งได้ไปยี่สิบห้าคน
เราเป็นงบประมาณของทาง
เทศบาลส่งเสริมให้
ก็คือไปฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มี ได้ฟรี นะ แล้วก็ไปปีนังอีกปีละยี่สิบห้าคนปีนึง
ปีนังนี่เราเน้นภาษาอังกฤษใช่ไหมให้เขาไปไปฝึกภาษาอังกฤษแต่ญี่ปุ่นนี่ไปเปิดโลกทัศน์
ครับ ใช่ ใช่ครับ
อืม
เพราะเด็กในสังกัดนครนนท์เนี่ยเราก็จะส่งเสริมปีละห้าสิบคน
โอ้โฮ
ฟรีหมดนะครับ
ฟรีหมด
ครับผม
โอ้ ชอบตรงนี้นะครับ แสดงว่าเด็กก็ต้องตั้งใจเรียน เพราะถ้าถ้าถ้ามีเป้าหมายที่อยากจะ
ตั้งใจเรียนเขา เขาคัดเลือกคัดสอบคัดเลือกกัน ว่าใครจะ
อืม
อืม
ได้ไป
โอ้โฮ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
นะครับ
เยี่ยมเนาะ อะช่วงนี้
เรา
เอ๊ย ขอโทษ เดี๋ยวก่อน ให้ท่านพูดต่อก่อน
อ๋อครับเเราคัดเลือกไปเสร็จแล้วนะครับ
อืม
บางทีเด็กในสังกัดเทศบาลบางทีก็คล้ายๆว่า เด็กเนี่ยเขาอาจจะทุนทรัพย์
อืม
น้อยอะไรเงี้ยนะครับ
อา ครับ
เราก็จะมี pocket money นะครับผู้บริหารจะ
โอ้
อ
ให้ไปื
ม
คนละ ห้าพัน บาท
โอ้โฮ
นะครับในส่วนนี้
ของปีการศึกษานี้ไปยังครับ?
ไปแล้ว
อ๋อ ไปแล้ว
อ่า
โอ้ ไว้มีโอกาสขอ ขอแบบนายกเอาภาพน้อง
ได้ครับยินดีครับ
ๆ มารีวิวมาให้ดู
ได้ได้ครับ
ค่ะมา
นิดหนึ่ง
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ดูนิดหนึ่งนะคะ
เออ น่าสนใจมากเลย
เปล่า เมื่อกี้ที่เราจะพูดคือเห็นว่าช่วงเนี้ยเข้าหน้าฝนแล้ว
ด เออๆ ๆ ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เริ่มจะมีฝนตก ตกหนักมากขึ้นเรื่อย ๆ ทางนครเทศบาลนนทบุรีเนี่ยมีมาตรการยังไงบ้างกับช่วงนี้คะ
อ๋อครับสำหรับเรื่องเอ่อการรองรับเอ่อฤดูฝนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเทศบาลเนี่ยก็จะมีการขุดลอกคูคลองลอกท่อระบายน้ำแล้วเราจะมีการประกวดคลองสวยน้ำใส
ครับ อืม
การประกวดคลองสวยน้ำใสเนี่ยเราก็จะให้ ชุมชนประธานชุมชนมาทำการแข่งขันเรื่องการเก็บขยะสิ่งปฏิกูลในคลอง
อืม ครับ
แล้วก็ประกวดให้รางวัลกัน
อ๋อ
ซึ่งในส่วนนี้นะครับมันใช้รางวัลไปประมาณแปดแสนบาท
เป็น เป็น ให้เป็นเงินสดเขาเหรอครับ?
ให้เป็นเงินให้แต่ละทีมแต่ละทีมแต่ละแต่ละรางวัลเราชมเชยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า ถ้าเราจ้างคนไปดูแลคูคลองเนี่ยมันมีสักหมดสิบหกคูคลองเนี่ย
อืม โอ้โฮ งบประมาณเยอะกว่านี้
อืม
งบประมาณเยอะกว่านี้ยากงบประมาณเป็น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 
<chuckles>
รวมๆสิบล้าน
โอ้โฮ
ค่ะ
ครับ
อ๋อเพราะ ก เราเคยทำแบบนี้มาก่อน
เราเคยทำอย่างนี้มาก่อนพอเราคิดว่าเอ๊ะพอเรามาทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ย
โอเค
มันจะได้การปลุกจิตสำนึกของพี่น้องในชุมชนอ่ะเออว่าจะไม่ทิ้งขยะเศษปฏิกูล
อืม จริงๆครับ
ลงไปในแม่น้ำลำคลองเพราะคนของเขาเก็บเองทำเอง
ค่ะ
นะครับ
อืม
ในส่วนนี้เรามีเรือแจกให้มีพายมีอุปกรณ์ต่างๆให้
ครับ
แล้วก็มีรางวัลชมเชยรางวัลชมเชยด้วยครับเขาก็เอามาใช้จ่ายในการที่จะ นั่น
อืม
รางวัลใหญ่ๆก็มีรางวัล
ครับ
ก็ได้ที่ห้าหมื่นบาทอย่างเงี้ยนะครับรางวัลชมเชยก็น้อยลงไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับประมาณแปดพันบาทรางวัลชมเชย
อืม เพราะว่าคลองเยอะ
ของเยอะครับ
คลองเยอะนะ
แล้วพอเขาขุดลอกคูคลองประกวดคลองสวยน้ำใสเนี่ยถึงฤดูน้ำหลากน้ำฝนมากๆเนี่ยก็การระบายน้ำก็จะดีขึ้นในส่วนนี้
ครับ
แล้วพี่น้องในชุมชนเนี่ย
อืม
เขาก็จะไม่ทิ้งขยะสิ่งปฏิกูลลงไปในแม่น้ำลำคลองใน
อาใช่ๆ
ค่ะ
ส่วนนี้นะครับ
อืม
ถือว่าโครงการนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ พี่น้อง ประชาชนมีส่วนร่วม
ครับ
ในการที่จะ ดูแลคูคลองให้เกิดความสวยงาม
อืม
นอกจากนั้นยังเป็นประโยชน์ในการฤดูฝนเมื่อน้ำหลากมานะครับฝนตกหนักน้ำก็จะไม่ท่วมขังในส่วนนี้ครับ
เออเข้าใจว่าน่าจะมีสนับสนุนพวกบ่อบำบัดด้วยใช่ไหมครับ?
บ่อบำบัดน้ำเสียก็มีอยู่ที่ประชานิเวศมีส่วนหนึ่งบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับแล้วตอนนี้เราก็มีโครงการที่จะทำบ่อบำบัดน้ำเสียขนาดขนาดย่อมนะครับ
อ๋อ อืม
ประมาณพื้นที่ประมาณสักร้อยตารางวาสองร้อยตารางวา
ครับ
กำลังทำโครงการอยู่ที่จะเอาที่เล็กๆเพื่อบำบัดจากจุดเล็กๆเนี่ย
อ๋อ เออ ๆ ๆ
ไปทำลงไปเรื่อยๆในส่วนนี้เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและ
อ๋อ ครับ อ่า แล้วเรื่องของฝนฟ้าเห็นช่วงนี้ฝนตกหนัก แล้วก็ปกติช่วงเนี้ยครับ กันยา ตุลา
ครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยน้ำจะสูง แต่เห็นว่าปีนี้น้ำน้อย
ปีนี้น้ำน้อยแต่เราก็ได้ขุดลอกท่อระบายน้ำต่างๆไปไปไปนะครับไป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 ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม
คูคลองเนี่ยทาง คลองสวยน้ำใสก็ทำแล้ว
ครับ
นะแล้วน้ำปีนี้จากการแข่งเรือจะเห็นได้ว่า
อืม
น้ำเนี่ยไม่มากเท่าที่ควรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับประมาทไม่ได้
ไม่มาก อ้าว จริง
เพราะเมื่อปีห้าสี่ที่น้ำท่วมใหญ่
อืม
เดือนกรกฎาคมเนี่ยทางรัฐบาลประกาศภัยแล้ง
ค่ะ
อ๋อ
นะปีนั้นประกาศภัยแล้ง
ครับ
พอพายุเข้าสี่ห้าลูกน้ำท่วมเลย
โอ
อ
เพราะว่า
้
ืม
อันนี้ผมว่าเรื่องภัยธรรมชาติเนี่ย
ใช่ๆ
บางทีประมาทไม่ได้
ใช่
ก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทคือทุกอย่างต้องเตรียมพร้อมเพราะเราไม่รู้ว่าฝนจะตกหนักเมื่อไหร่
ๆ จริง จริง
นะครับมีอยู่ปีหนึ่งเมื่อปีสองหก
อืม
ที่ฝนตกหนักไต้ฝุ่นคิม
อืม
ตกสามวันสามคืนเลยที่นนทบุรี
ค่ะ
น้ำมาเลย
น้ำมาท่วม
<chuckles>
ปีสองหกครับ
ใช่ๆ
ตกสามวันสามคืนเลยไต้ฝุ่นคิมเนี่ยเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของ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 นนทบุรีเลย
อืม อืม เนาะ ถึงแม้ว่าปีนี้เขาบอก
ค่ะ
El Niño ฝนน้อย
ครับ
น้ำน้อย แล้ง
ครับ
อย่าเพิ่งชะล่าใจ
แต่แต่ถ้ามาทีเดียวแล้วมาถี่
ใช่
ๆ หนัก ๆ นะ โอ้โ
ครับ
โอ้โฮไม่ทันเหมือนกันนะ
ฮระบายไม่ทันเหมือนกันนะ
เหมือนกับปีห้าสี่ที่ผมได้ได้กล่าวมาแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ครับนะอันนั้นก็ประกาศ
อืม
ว่าปีนี้ภัยแล้งประกาศภัยแล้งพอประกาศภัยแล้งเสร็จพายุฝนเข้าไต้ฝุ่นเข้า
โอเค โอ้โฮ
สามสี่ลูกใช่ไหม
เออ
น้ำก็ล้นเขื่อน
เพราะฉะนั้นปีนี้ทางเทศบาลนครนนทบุรี ก็คือแผนรับน้ำท่วมยังเข้มข้นเหมือนเดิม
ครับเข้มข้นเหมือนกับปีห้าสี่ที่เราป้องกันได้นะครับถึงแม้ป้องกันได้แต่ก็เราก็ต้องไม่ประมาทนะครับในปีนี้เราก็ได้มีการเตรียมพร้อมขุดลอกคูคลองต่างๆการลอกท่อระบายน้ำ
โอเค อืม
การเตรียมเรื่องเขื่อนป้องกันน้ำท่วมเรื่องกระสอบทราย
โอ้
เราก็เตรียมกระสอบทรายไว้เป็นแสนลูก
โอ้โฮ
ถึงแม้จะนั่นเราต้องเตรียมไว้ก่อนเพราะว่าถ้ามาปุ๊บแก้ไม่ได้ต้องรีบดำเนินการให้ทันท่วงทีในส่วนนี้
ครับ อืม ครับ อ่า ทีนี้พอฝนมา ผมตามตัวเลขโควิดในแต่ละสัปดาห์ที่รัฐบาลเขาแถลง ก็เห็นตัวเลขมันค่อนข้างที่จะเป็นกราฟขึ้นเหมือนกันนะครับ ของทางเทศบาลนครนนทบุรี
ครับ
ก็ ก็เราไปดูตรงนี้ยังไงครับ?
อ๋อตอนนี้เราก็เราก็เราก็มีการพร่องน้ำไว้ในเขื่อน ในการเตรียมนะครับเราพร่องน้ำเขื่อนแล้วแต่เราก็จะมีกล้องกล้องต่างๆตามจุดต่างๆว่าฝนตกหนักกลางค่ำคืนเนี่ยจะมีเวรยาม
ครับ
เวลาเราเราจะมีเวรยามตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ ครับ
ไม่ว่าจะตกหกทุ่มตีหนึ่งตีสองตีสาม
โอเค ได้อยู่
เราจะมีคนดูแลตลอดในส่วนนี้
ครับ ขอ ขอมาที่เรื่องโควิดท่านนายก
ครับ
เอ่อ โควิดของนนท์นี่เป็นยังไงครับ ของเทศบาลนครนนทบุรี
อ๋อโควิดของนนท์เนี่ยนะครับเมื่อปีหกสี่เนี่ยระบาดหนักนะครับ
อืม อืม ๆ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันระบาด ขนาดว่าของนนทบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงเข้มเลย เพราะว่าเราไปสำรวจจากอพาร์ตเมนต์ที่ตลาดนนท์เนี่ย มี ประชากรอยู่สี่ร้อยคนเป็นต่างด้าว
โอ้อ๋อใช่จำได้
ติดโควิดสามร้อยสิบเจ็ดคน
อืม
นะครับในส่วนนี้เทศบาลก็เลยเรียกประชุม
อืม
สมาชิกสภาเทศบาลบอกเฮ้ย มันติดขนาดนี้เราทนไม่ได้แล้วเพราะว่ามันก็ต้องแพร่ระบาดเมืองนนท์นี่มาก ก็ประชุมกันแล้วก็จ่ายขาดเงินสะสม
ครับ
สามร้อยล้านเพื่อจะซื้อวัคซีนนะครับ
อ๋ออ๋อที่บอกว่าเป็นซื้อมาเองเลย
เรา ซื้อเองเลยซื้อทำเองเลยนะครับก็ประสานงานกับทางกระทรวงสาธารณสุขเดิมทีเนี่ยให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นผู้จัดซื้อให้
โอเค จำได้จำ ครับ
กระทรวงสาธารณสุขเขาไม่จัดซื้อให้ เบิร์ดของเอ่อเราสามารถซื้อได้จาก โครงการของ ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์
อ๋อ
นะครับ เราเราเราก็เลยซื้อ
ซื้อวัคซีนตรงนั้นมา
วัคซีนชิโนฟาร์ม
อืมอืมใช่
นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโดสตอนนี้นะครับก็ฉีดให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าเขาจะเป็นต่างด้าว หรือคนไทยนอกเขตในเขต
ฉีดฟรี
เพราะผมเชื่อว่า วัคซีนจะต้องฉีดให้ทุกคน
อืมเท่าเทียม
นะครับ เราฉีดอย่างเท่าเทียมนอกจากนั้นยังได้รับการช่วยเหลือจากสสจ
ครับ
นะครับเอาเอา โมโมโรนานะครับไฟเซอร์
โมเดอร์นา เออโมเดอร์นาไฟเซอร์
มาฉีดมาฉีดให้เราฉีดให้หมด
โอ้
นะครับไม่ว่า ต่างด้าวนอกเขตในเขต
ครับ
เราฉีดให้เสมอภาคเพราะว่าผมเชื่อว่าตอนนั้นผมก็มีแนวมองว่าเอ๊ะตอนพิษสุนัขบ้าระบาดเรายังฉีดให้ทั่วไป
อืม อืม
แล้วนี่ถ้าโควิดระบาดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นต่างด้าวหรือคนไทยหรือหรือคนนอกเขตในเขตเราฉีดให้หมด
ครับ โอ
นะครั้บก็สามารถทำให้ จำนวนโควิดที่มันระบาดขึ้นมานะครับ
คุมได้
ก็ลดลงนอกจากนั้นเรายังมีศูนย์ แอล คิว นะครับที่ดูแลรองรับผู้ป่วยที่จะนั่นนะครับ นะครับ ที่ผู้ป่วยต่างๆนะครับ
อืม
มีศูนย์รับรองที่จะตรวจสอบว่า กักผู้ป่วยไว้สำรองไว้ว่าดูอาการแล้วก็มีศูนย์ผู้ป่วย
ครับ
จากวายุภักษ์
ค่ะ
คนป่วยก็ไปไว้ที่ศูนย์วายุภักษ์ได้รับความอนุเคราะห์จาก
อ๋อ
กรมสรรพากรนะครับให้ความอนุเคราะห์กระทรวงการคลังให้ความอนุเคราะห์ใช้พื้นที่
อืม ครับ
แล้วก็วัดบัวขวัญนะครับเอาผู้
อ๋อ
อืม
ป่วยไปพักฟื้นที่นั่นนะครับนอกจากนั้นเรายังได้นำ เครื่องเงินเนี่ยนะครับไปช่วย ประสานกับสปช
ครับ
นะครับเอาเงินไปไปมาช่วยให้โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าซื้อเครื่องช่วยหายใจเนี่ยนะครับ
อืม
ยี่สิบห้าล้านซื้ออุปกรณ์การแพทย์อีกสิบห้าล้านในส่วนนี้นะครับ
ครับ
จึงทำให้โครงการต่างๆที่เราทำไปอย่างเต็มที่เนี่ย โควิดในเขตเทศบาลนครนนทบุรีก็ลดลงอย่างอย่างดีเลยนะครับทำให้อยู่ทุกวันนี้ก็ค่อนข้างจะไม่มีแล้วน้อยลงแต่เราก็ยังฉีดวัคซีนโควิดก็มีนะครับ
อืม
การป้องกันไข้หวัดใหญ่ก็ด้วยในส่วนนี้
อ๋อตอนนี้ก็ยังทำงานเรื่อง
อืม
ครับ
รณรงค์ป้องกันอยู่ทั้งไข้หวัดใหญ่เพราะช่วงนี้ฝนมา
นั่น ครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นยังจะไปฉีดให้กับผู้ป่วยติดเตียง
ระบาดเยอะ อ๋อ
นะครับไปเยี่ยมเยียนตามบ้าน
อ๋อ
ทั้งไข้หวัดใหญ่ทั้งโควิดเลยเพราะมันฉีดคู่กันได้
ต่างๆต่างๆใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อก็มีโครงการที่ทำแบบนี้อย่างต่อเนื่อง
ทำอย่างต่อเนื่องครับ
กลุ่มเปราะบางก็ไปฉีดให้เขาถึงที่เลย
ครับโดยโดยมีจิตอาสาและพนักงานเทศบาลร่วมกันในส่วนนี้นะครับ
อืมๆ ครับ
จนกระทั่งได้รับรางวัลจากสถาบันพระปกเกล้านะครับ
โอ้
รางวัลลดความเหลื่อมล้ำนะครับ จากสังคมต่างๆได้รับรางวัลจากสถาบันพระปกเกล้าก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ประสบความสำเร็จในการดูแลป้องกันไข้หวัดโควิด
ครับ เออ
สิบเก้า
ครับผม ได้ครับวันนี้หลากหลายเรื่องราวนะฮะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องของการป้องกันโควิด แล้วไข้หวัดใหญ่ที่ช่วงนี้ระบาดกันอยู่แล้วก็มาตรการเตรียมรับ
ครับ
น้ำท่วม
น้ำหลาก
อ่าน้ำหลาก
ครับ
นะฮะ แล้วก็
ค่ะ
อ่า รีวิวเรื่องของการแข่งเรือ
การแข่งเรือ
ครับผม
ที่เพิ่งจบไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับ คุณสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรีครับขอบพระคุณครับท่าน
คุณเป้ครับคุณโอ
ขอบพระคุณค่
นายกครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ ท่านผู้ชมคะ พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ